เรื่องเล่าเร้าพลัง The Powerful Story ต้นไม้เคลื่อนตัวมาตามเสียงเรียกหลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประสบความล้มเหลวในการเรียกร้องชนชาวมักกะฮ์ให้ยอมรับอิสลามท่านถึงกับทรุดนั่งลงด้วยความหดหู่ใจในสภาพที่ใบหน้าเกรอะกรังไปด้วยคราบเลือดจากการโดนทำร้ายมาลาอิกะฮ์ญิบรีลอะลัยฮิสสลามเห็นสภาพเช่นนั้นเกิดความเห็นใจจึงเข้ามาหาท่านเพื่อปลอบโยนเขากล่าวว่ามุฮัมมัดท่านเป็นอะไรไปหรือท่านนบีตอบว่าพวกมักกะฮ์ทำร้ายเราญิบรีลจึงพูดว่าฉันจะให้ท่านดูสัญญาณหนึ่งจะเอาไหมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่าเอาสิท่านญิบรีลมองไปยังต้นไม้ต้นหนึ่งซึ่งอยู่หลังหุบเขาแล้วเอ่ยบอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านจงเรียกมันมาสิท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เรียกต้นไม้ต้นนั้นมาฉับพลันต้นไม้ต้นนั้นก็รีบรุดเคลื่อนมาอย่างเชื่อฟังมันเดินเข้ามาหาท่านและหยุดยืนเบื้องหน้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมญิบรีลจึงเอ่ยขึ้นว่าสั่งให้มันเดินกลับไปสิท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็สั่งว่าจงกลับไปต้นไม้ก็เคลื่อนตัวกลับไปอย่างยินดีเมื่อเห็นเหตุการณ์เช่นนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตระหนักได้ทันทีว่าความทุกข์ใจความสลดหดหู่ของท่านในการทำงานศาสนานั้นอยู่ในการเฝ้ามองการรับรู้และแผนการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นขอให้ท่านอดทนต่อไปพระผู้เป็นเจ้าจะช่วยเหลือในไม่ช้านี้กำลังใจของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้เป็นที่รักของเราจึงเพิ่มพูนเติมเต็มขึ้นมาอีกครั้งท่านจึงกล่าวแก่ญิบรีลผู้เป็นทั้งสหายและครูของท่านว่าโอ้ญิบรีลสัญญาณนี้เป็นที่เพียงพอแก่ฉันแล้ว